มีคนมารีวิวค่ะคุณหมอว่าทรงเหมือนเดิมความรู้สึกเหมือนเดิมจากผู้ฉีดมาแล้วครับ
ก็คือทุกอย่างอะเราต้องถามคนไข้ก่อนเนาะคือถ้าอยากได้ทรงเดิม แต่ใหญ่ขึ้นอันนี้ส่วนมากจะชอบแบบนี้ก็คืออยากได้แบบเดิมๆครับแค่อวบขึ้นเราก็ทำให้แต่บางท่านบอกว่า อยากคือตอนนี้มันเบ้ซ้ายครับผมอยากให้มันกลางอะไรเงี้ยเราก็จะมีเทคนิคในการที่ฉีดให้มัน balance อะให้มันมากลางมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องถามความเห็นแต่ละคนแต่ก็ถ้าฉีดไปแล้วชอบก็โอเคเนาะอืม